เฮ้ยทุกคนดูของเล่นเรือต่างชาติดิต่อสายยางเข้ากับมอเตอร์ เฮ้ยแรงมากเลยอะจิ๊บจิ๊บอย่างนี้ต้องเจอของเล่นเรือโบราณของไทย ไปเจอมาจากตลาดโบราณบางพลีค่ะ มีใครเคยเห็นเรือแบบนี้บ้าง จริง ๆ แล้วในการ์ตูนเรื่องนี้ก็มีนะคะ ใครเคยดูบ้างเอ่ยรู้หรือเปล่าว่าชื่อเรื่องอะไร
ในการ์ตูน
ใช้เรือเหมือนของเล่นเลยค่ะเดี๋ยวลองทำตามกันดูว่าจะเล่นได้จริงหรือเปล่า ด้านในเรือมีที่ใส่เทียนเหมือนกันด้วยนะคะ
เคนก็ยังเริ่มโตขึ้นแฮะ ขี่ได้แล้ว วิเศษไปเลย
ก่อนจะจุดเทียนเราต้องใส่น้ำเข้าไปในท่อสองท่อตรงนี้ก่อน
เอาละเราต้องปล่อยน้ำเข้าหม้อน้ำก่อน ให้น้ำถูกดูดเข้าไปกลางลำเรือ
ใส่น้ำเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมจุดเทียนกันเลยค่ะ
ร้อนไหม ร้อนจี ว้าว ไฟติดแล้ว ติดแล้ว ร้อนจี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 
นี่ค่ะทุกคนจะลอยได้ไหมรีบหาที่ปล่อยเรือก่อนทุกคนคลิปนี้ตอนผ่านไปนานแค่ไหนแล้วคะมาดูกันเลยว่าเรือของเล่นโบราณจะลอยน้ำได้จริงเหมือนในการ์ตูนหรือเปล่าเพื่อความเหมือนในการ์ตูนหาคนมานั่งในเรือกันก่อนเลยจ้าตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ ทุกคนชื่อว่าอะไรกันบ้างงั้นเดี๋ยวใช้ตัวอักษรย่อตัว P กับตัว K ไปก่อนแล้วกัน ชื่อใครกันบ้างคะเนี่ยเสร็จแล้วก็มาเติมน้ำใส่ท่อท้ายเรือเอาเทียนมาใส่แล้วจุดเลยจะลอยได้เหมือนในการ์ตูนไหมอะ1 2 3ว้าวทุกคนน้องเรือลอยไปได้จริงๆด้วยเทียนทำให้น้ำในเรือเดือดแล้วก็พุ่งออกท่อท้ายเรือเลยจ้า
สนุกจังเลยโซซุเกะ
อันแน่แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากคุยส่วนตัวกับพี่หรือว่าเล่นเกมกับพี่แบบส่วนตัวเลยนะคะ สามารถดาวน์โหลดแอป Bigo โดยกดที่ลิงก์หน้า TikTok ของพี่เลยค่ะ เข้าไปที่ TikTok Fern for Fun แล้วกดที่ลิงก์ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วกดดาวน์โหลดแอปไดโนเสาร์นี้เลยค่ะ ดาวน์โหลดฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายจ้า เมื่อดาวน์โหลดแอปเสร็จแล้วนะคะ ให้ค้นหา ID 705 086 725 ก็จะเจอหน้าไลฟ์สด Bigo ของพี่อันนี้เลยค่ะ กดติดตามไว้เลยนะคะ พี่จะเข้าไปไลฟ์สดในแอปนี้เลยจ้า บอกเลยนะคะว่ามีกิจกรรมสนุกๆให้น้องๆร่วมเล่นเยอะเลยนะคะ รีบกดที่หน้าลิงก์ TikTok ของพี่ตรงนี้เลย แล้วดาวน์โหลดแอปไปเล่นกันเลยจ้า